สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ MG Gamer วันนี้อยู่กับเกม Minecraft นะครับ ในเซิร์ฟ mod นะ เซิร์ฟแบบ Survivor แนว MMO RPG นะครับ วันนี้จะมาเล่นเซิร์ฟนี้นะ เซิร์ฟนี้เพิ่งอัปเดตใหม่นะครับผมก็เล่นได้พักใหญ่ๆแล้ว ก็ ดาบหายนะครับ ก็ นะเศร้าแป๊บหนึ่งเลยนะ ก็ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวค่อยเติมมาก็ได้นะ แป๊บเดียว เพราะว่าเราเล่นมาจนถึงเวลขนาดนี้แล้ว ไม่เติมก็ได้อะเป็นเซิร์ฟที่ mod สวยมากครับ ดูครับเพลงฮะ โอ้โห เดี๋ยวขอลดเสียงเพลงกันนะฮะ เพลงอาจจะมันไปหน่อย <laughs> โอเคนะ โอ้ เอ๊ะ กูเปิดไมค์วะ โอเค เปิดยังไงนะ เปิดไมค์ยังวะ โอเค เปิดแล้วนะฮะ โอ้คิดว่าไม่เปิดนะ โอเค วันนี้เราก็อยู่กับคุณเปานะ คุณเปาเขาก็ไม่เล่นนะ เราก็มา cast ให้ดูนะ
Please connect to Steam to play.
ใครชอบเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างนะครับผมเวอร์ชัน 1.7.10 นะครับผม
กรุณาเชื่อมต่อ Steam เพื่อทำการเล่น
นะท่านจะเห็นนะว่ามีชุดเกราะหลากหลายนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะว่างๆก็จะไป ทำ quest หรือไม่ก็เติมมาสักหน่อยก็ได้นะ ไม่เป็นไรนะ
เชื่อมต่อไงวะ
จิ๊บ แล้วเดี๋ยวจะมาโปรโมทเซิร์ฟนี้ให้ดีๆเลยฮะ โอ้เซิร์ฟนี้เพิ่งอัปเดตใหม่นี้ก็มีอะไรเยอะแยะเลยฮะ
อืม
เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องการ craft ก่อนนะ เซิร์ฟนี้จะพูดถึงเรื่องการ
เฮ้ย
craft ก็คือว่าการ craft มันจะแตกต่างจาก Minecraft ทั่วไปนะครับผม
อือหือ
ทีนี้ก็มันต้องมีบอกว่าพี่ก็มันต้องต่างมันก็ต้องต่างอยู่แล้วเพราะมันเป็น Minecraft mod นะฮะ มันก็ใช่นะ แต่ว่ามันจะ ตัวเหี้ย <laughs> มาเป็นที่ฮะ นี่ตัวเหี้ยคือบอสนะฮะ ตัวเหี้ยส่วนไอ้นี่คือตัวเงินตัวทองนะฮะ คือไม่ต่างอะไรกันเลยนะ ไม่รู้แอดเขาจะตั้งทำไมอะ ตั้งหนุกๆแล้วมั้ง โอเคนะ เดี๋ยวกลับไปก่อน ถ้าใครอยากจะรู้ที่บวกแล้วก็วัตถุดิบในการ สร้างดาบนะครับผมก็ มาหาอีลุงนี่นะ อยู่ต้องข้ามสะพานตรงนี้นะ เนี่ยร้านขายแร่นะครับผม แล้วมันจะมี เนี่ยฮะ ไม่จำเป็นต้องไปนี่ก็ได้ไปที่มันจะมีหลายสปาวนะฮะ ก็เนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นดาบนะ ดาบ damage สูงมากครับผม นะ damage ก็นะแตกต่างกันออกไปนะฮะ ซึ่งผมยังตอนนี้ยังไม่มีดาบนะครับผม ซึ่งเนื่องจาก ดาบมันรีเซิร์ฟตอนเซิร์ฟมันปิดนะฮะ ก็ดาบมันจะรีนะ ก็เลย ไม่มีดาบอะไรเลย มีแค่ธนูกากๆโง่นางโง่นะฮะ ก็ตอนเซิร์ฟปิดก็ผมก็ทำเป็นแบบว่ามันถือได้2มืออยู่แล้วแหละตอนนั้นอะ แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้เป็นไรมันถือไม่ได้ละ หรือถือได้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่ก็ ใครถือได้กดปุ่มอะไรก็ เม้นไว้ด้านล่างด้วยนะครับผม เดี๋ยว ผมจะทำภารกิจ เอ้ย ผมจะฆ่าไอ้นี่นะฮะ ฆ่าให้มันได้ ลูกตาผีนะ โดยการฆ่านี่แหละฮะ แต่เราจะไม่เสียเวลาก่อนนะครับผม เราจะ พา ไอ้เรื่อง <laughs> quest เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะ เดี๋ยวเราพาโปรโมทเซิร์ฟกันดีกว่านะฮะ เซิร์ฟนี้ก็จะมีระบบแบบมอนต่างๆนะฮะ มีตั้งแต่เวล1จนถึงเวล ไม่แน่ใจนะ ผมก็ยังไม่รู้อะ เวลด้านล่างเนี่ยมันเป็นเวลแบบ บรรลุ บูทแพงหรือแบบบรรลุอาวุธหรือเกราะนะครับผม <laughs> ส่วนเวลภารกิจก็คือมันเป็นเวลแบบ เวลของตรงๆของมันเลยนะฮะ ก็เนี่ยเมืองแรกก็จะมีเวล1ถึงเวล20นะครับผม แล้วก็มีที่ฝากของนะฮะเวลาขายของเต็มนะฮะ
อืม อือหือ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ร้าน ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นร้าน ช่างตีดาบก็แบบ มันจะมีวัตถุดิบในการสร้าง ดาบเทพๆอยู่ในนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปตรงนู้นก็ได้มาคราฟตรงนี้ก็ได้ฮะ มันได้เหมือนกันนะครับผม ส่วนเดี๋ยว ไอ้นี่คือบัตรทูนะฮะ ไปเติมเอา แล้วก็ หลายคนถ้าจะเติมก็คือเติมจากผ่านทางเว็บไซต์ แล้วก็เข้ามาในตัวเกม แล้วก็กดแลกที่ป้าย ตรงนี้นะครับผม นะฮะ ตรงนี้ กดแลกป้ายที่ตรงนี้นะครับผม นะ ก็ตามนั้นเลยนะฮะ ก็ทีนี้จะมาแนะนำในส่วนเรื่องของเงินนะฮะ เงินก็คือระบบเงินก็พอเราฆ่ามอนปุ๊บเนี่ย เราจะได้เงินมานะครับผม ได้เงินมาเป็นเหรียญนะฮะ ซึ่งเราสามารถมาแลกกับไอ้ เจ มินีอะไรสักเนี่ยนะฮะ ส่วนในพวกนี้ก็เป็นของ ที่มันให้เติมนะครับผม หรือไม่ก็เก็บไว้ <laughs> เก็บเงินหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ อาจจะเก็บเงินนะ แต่ว่า มันต้องใช้เวลานะครับผม ใช้เวลา 1 ต่อวันนะ
แนะนำการรีวิวได้ รีวิวได้งึกงึกงักงักมากครับ
<laughs> ส่วนนี้คือร้านซื้ออาหารนะครับตรงนี้ฮะ แล้วก็ item shop ก็จะมีกันต่างกันคือ ปกติเนี่ย เงินในตัวเราเนี่ย ส่วนใหญ่จะเต็มประมาณ 10,000 นะฮะ 10,000 เชล
อือหือ
ซึ่งถ้าเราจะไปได้เป็น1ล้านเนี่ยฮะ ก็ ต้องไปเติมเอา แล้วก็ไปแลกนะฮะ เนี่ยก็จะได้เกราะในตำนานมากับดาบ แล้วด้านบนนะที่มันปิดอยู่นี่ก็คือมันจะมีกิจกรรมของเซิร์ฟเขานี่แหละนะฮะ แล้วแต่ว่าแอดเขาจะเปิดตอนไหนนะฮะ
อาเบะระเบิดตูด
แล้วก็ <laughs> มีระบบนั่งด้วยนะ mod นี้ มีระบบนั่งด้วย นะ มี นั่งแล้วก็มีระบบซูม ซูมด้วย mod ซูมนะฮะ
ไม่บอกนี่ไม่รู้ว่าเนี่ยว่ามีระบบ
แล้วก็มี mod
มี ระบบซูม
มาร์กด้วยแฟชั่นมาร์กนะฮะ <laughs> มี mod มาร์กด้วยนะ แล้วก็มีระบบบอสมอนนะฮะ เลเวล เดี๋ยวนะ โอ้ย เจ็บ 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 ใช้มือตีนี่แหละ ก็จะเก็บลูกตานะฮะลูกตาผีนะเอาไว้ประมาณ9หรือ9อันหรือเปล่าไม่แน่ใจก็จะค้าเป็นดาบเทพนะฮะ โอเคนะเราจะมาคุยในส่วนของเมืองที่2กันบ้างนะฮะ
ครับ
เมืองแรกนะครับผมก็จะมีหนูไฟหนูดำนะฮะ
ครับผม
มีตัวเหี้ยแล้วก็เจ้าตัวเงินตัวทองนะฮะแล้วก็มี หมาจิ้งจอกแล้วก็ เป็ดไก่ นกกระจอกเทศหมา นะฮะก็ และตัวสุดท้ายเลยนะฮะที่ drop ใบ <laughs> ลง dungeon นะเวล25ก็คือหมาป่าครับเดี๋ยวจะพาไปดูฮะ
อืม
ซึ่งเกราะแต่ละคนนะฮะเกราะมันจะแบ่งกันตามเลเวลนะครับผมเกราะผมนี่ก็จะเลเวล เท่าไหร่วะดูแป๊บนึง เลเวล30นะครับผมใช้ได้ก็คือตอนได้เข้าเมืองใหม่นะครับแต่เดี๋ยวเราจะพาไปชมหมาป่ากันก่อนนะฮะ ใครทำภารกิจเสร็จปุ๊บก็จะได้ใบ ไปเปลี่ยน spawn นะครับเปลี่ยน spawn ยศที่2ก็คือเปลี่ยนเมืองใหม่ไปเมืองที่2ซึ่งมันจะมี spawn 2นะครับผม
อืมสุดยอด
มาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจะมีมนุษย์หมาป่านะครับจะมีจ่าฝูงจ่าฝูงนี่จะเป็นบอสนะครับผมแล้วก็หมาป่านี่คือจะเป็นลูกน้องนะครับผมเราอย่าไปยุ่งกับมันนะฮะ ขี้เกียจฆ่านะเนื่องจากไม่มีดาบด้วยแหละ นะถ้ามีก็สู้ไปนานแล้วนะฮะ ไม่ได้เก่งในปากแน่นอนฮะพอดีว่าแอดทำหายนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยจัดการใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร
แน่ใจว่าแอดทำหายแล้วฮะ
ทำหายครับตอนนั้นกดตัวทีไว้แบบมันจะถือแบบ2ดาบพอออกเกมปุ๊บแล้วพอเข้ามาอีกทีพออัปเดตใหม่ ไม่มีแล้วครับ
เพราะว่าแอดไม่ได้ทำหายหรอกมันน่าจะเผลอเอาไปด้วยอ่ะ
นะฮะก็จะมีระบบเสียงมาด้วยนะฮะ มี <laughs> ระบบเสียงกับผู้หญิงคนนี้ด้วยนะ
ยังไงฮะเสียงตีถ้าเราตีแล้วจะเป็นไงนะฮะ
เนี่ยฮะ <laughs> มันก็จะเสียงมิคุอโดเนะนะฮะที่ผมตีเมื่อกี้นะฮะ ถ้าเราโดนตีปุ๊บก็จะเสียงแบบ อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราตีมันก็
อ้าว
นั่นนะฮะที่เปาพูดนะฮะ
ทำไม ทำไมเสียงมันไม่น่ารักเลยอ่ะมันต้องเป็นเสียงแบบ ยังไงอะ คิมุจิอิไตอิไต
สิ ก็นี่ไงไอ้ที่มันเราโดนตีไงเราจะร้องว่าอ้า แต่พอมันโดนตีมันจะร้องอ่ะนะฮะ
เออเออ
โอเคนะฮะ พอนี่คือ spawn ที่2นะครับผม spawn ที่2ก็จะมีขายพวก หิน warp นะหิน warp ก็แบบเราแบบ ไม่ต้องทำอะไรก็คือใช้หินนี่ก็ warp มาเมืองที่2ได้เลยนะฮะไม่จำเป็นต้อง แบบมีระบบ บัตรผ่านนะส่วนนี้ก็จะเป็นดาบ ดาบผมขอเรียกว่าดาบ อาซึนะแล้วกันนะคล้ายดีนะ92นะฮะ <laughs> ใช้ได้นะ ส่วนนี้ธนูเลเวล25นะครับ เกาะเลเวล25นะครับ ก็จะขายในเมืองนี้หมดเลยนะครับผม
อืม
ส่วนไฟนะที่เอาไว้ใช้ประกอบดาบนะ ก็อยู่ในเมืองนี้เหมือนกัน นี่ก็แลก ธนาคารนะฮะ มันเป็นธนาคารนะ ส่วนด้านในเห็นมันมีเขาบอกว่ามันจะมีสัตว์เลี้ยงนะ แต่เรายังไม่เปิดนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นเหมือนเดิมฮะกับ <laughs> เป็นของฮะ ส่วนนี้ก็เป็น quest นะ เวล21ถึง50นะครับ เวล50ก็จะได้พวกปีกมาด้วยนะฮะ ร้านอาหารก็เหมือนเดิมนะ แต่มันไม่แค่แตกต่างกันออกไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันอีกด้านของ พวกมอนกันด้วยนะ มอน ต่างเมืองนะฮะ มอนต่างเมือง ก็มอนในเมือง2นะ ก็จะมีนางไม้นะ แล้วก็ นางไม้ แล้วก็ไอตัวเมื่อกี้นะที่เราตบนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว ไปช่วยมันนะฮะ เดี๋ยวเรากด map ดีกว่า เพื่อความปลอดภัยนะฮะ เราจะดูด้วยว่ามันมาจากทางไหนบ้าง มีกี่ตัว กด map ก็กด H นะผม H เปิด map เป็นการกด H โอเค ทีนี้เราเดินไปปุ๊บเนี่ย ภารกิจแรกๆเนี่ย เราจะจัดการพวกมอนผู้หญิงด้านหน้าไปเรื่อยๆนะ แล้วก็นางไม้ แล้วก็เป็นคนป่าผู้หญิงนะ จากนั้นนะ แล้วก็ให้ฆ่า นากาครับผม นากาปุ๊บ แล้วก็ จะมาเป็นฆ่าผู้หญิงนะครับ
นากาที่มันอยู่ในเมลันเนอร์นะ
ฮะ ก็จะ จากนากาเสร็จปุ๊บ แล้วก็จะเป็นฆ่าผู้หญิงนะครับ ผู้หญิง ฆ่าผู้หญิงเสร็จปุ๊บ ฆ่าผู้หญิง30ปุ๊บ ก็ฆ่าบอสอีกหนึ่งฮะ บอส คนป่านะฮะ จากนั้นก็เสร็จ quest นะฮะ เสร็จ quest ปุ๊บ แล้วก็จบ mission ตรงนี้ไปนะฮะ แล้วก็จะไปเผชิญกับ mission ที่ แสนจะยากลำบากนะฮะ แต่ มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอก แค่มันน่ากลัวนิดๆนะฮะ นิดๆ เนี่ยคือ ไม้มีชีวิตนะ มันเป็นผู้หญิงนะฮะ ที่มันมีจากไม้แท้ๆเลยนะฮะ ส่วนตัวพ่อมันนะครับ ตัวพ่อมันก็
พอง
<laughs> ต้นไม้มีชีวิตไททันนะผมอยู่ตรงนี้นะฮะ ไททันนะฮะ ไททันต้นไม้นะฮะ ซึ่งก็ตีแรงอยู่นะฮะ ก็ บวกได้นะ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเรื่องบวกบนดินนะฮะ ใครใจเด็ดก็บวกบนดินเลยนะ แต่ ผมว่าไม่อยากรับ damage นะ เพราะมันเสียเวลาไปเกิดนู่นเกิดนี่นะฮะ ก็เลยบวกไอ้น้ำดีกว่า ต่อมานะครับผม ก็จะเป็นปีศาจ ต้นไม้นะครับ ก็จะเป็นผมขอตั้งชื่อว่า The Hulk นะครับผม เพราะว่ามันเหมือนมาก เหมือนยักษ์เขียว เหมือนมากเลยนะฮะ แล้วก็ต่อมาแล้วมันก็จะให้ฆ่าช้างป่านะครับผม ช้างป่าปุ๊บ quest สุดท้ายนี่ผมไม่มั่นใจอาจจะฆ่ามนุษย์หินนะฮะ มนุษย์หินเพราะผมยังทำไม่เสร็จนะฮะ ก็เซิร์ฟมันตอนนั้นมันอยู่ในช่วงปรับปรุงอยู่ ก็มีคนไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่หรอก ตอนนี้ก็เริ่มมีคนเล่นมามากแล้วล่ะ ทีนี้ มาเสร็จตรงนี้ปุ๊บนะฮะ ก็เราจะไปเมืองที่2นะ เมือง ไม่ใช่ดิ เมืองนี้แหละ แต่ว่ามันจะเป็น mission ต่อไปนะครับผม mission ต่อไปก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดู มันจะมีหัวหน้ามนุษย์หินนะ เดี๋ยวขอกินก่อน หิว หัวหน้ามนุษย์หินนะก็คือมันจะเป็นแบบ หินแบบนี้แหละ แต่ว่ามันจะโหดกว่า แล้วก็มีหลอดเลือดแบบหลักพันนะฮะ ก็นะดูจากสภาพดูฮะ โหดน้อยมากแค่ไหนฮะ เราลองไปตบมันดูฮะ <laughs> เลือดกระจายเลยฮะผม โอเคนะ มนุษย์หินนะ ก็น่าจะเป็นมิตรนะฮะ ถ้าเราไม่ไปตีอะไรมันนะฮะ ส่วนต่อไปก็ผมว่าเนี่ย ผมก็จะพามาทัวร์เฉยฮะ มาทัวร์เล่นๆ เพราะผมยังไม่รู้เลยฮะ มนุษย์สลามน่ารักเหรอ ไหนดูหน้าดิ เฮ้ย อย่าตี อุ้ยน่ารักจริงว่ะ อุ้ยน่ารัก น่ารัก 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 น่ารักแต่ อุ้ย โอ้โห น่ารักแต่พิศวาสเกินไป ไม่ดี จะตาย
มันชอบ
จะตาย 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 โอ้ แต่น่ารักจริงๆฮะ เห็นแล้วแบบไม่อยากฆ่าเลยฮะ
เอาไปเป็นตุ๊กตายางที่บ้านดิ
สมชื่อจริงๆ What the fuck
เอาไปเป็นตุ๊กตายางที่บ้านดิเมก
โอเค ต่อตัวต่อมาก็จะเป็นตัวประเภทแบบ คนป่านะ มนุษย์แมงมุมนะ <laughs> ไม่ใช่คนป่าดิ มนุษย์แมงมุมนะ ครึ่งคนครึ่งแมงมุมนะผม ก็จะ
ครึ่งชายครึ่งเกย์ครึ่งอาเบะอะไรก็ว่าไปนะ อันนี้คือกูมั่วนะ
<laughs> โอเคนะ ก็ต่อมาก็จะเป็น อะไรวะ อะไรวะ เด็กอะไร อะไรวะ เด็กอะไรวะ ไม่ใช่เด็กดิ นักรบโครงกระดูกนะครับผม แล้วก็จะไปเมืองที่3ต่อไปนะครับผม อันนี้คือเมืองที่2 เมืองที่3ยังไม่รู้นะ มันยังไม่ได้ใบนะฮะ ก็พวกนี้ก็โหดสุดๆเลยนะ อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านะ แนะนำ <laughs> โอเคนะ ก็ขอจบการสนทนาเพียงเท่านี้นะ ใครชอบ คลิปผมนะ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมนะ
รีวิว รีวิวหรืออะไรฮะพูดดีๆดิ
รีวิวครับ รีวิวครับ รีวิวครับรีวิว
แล้วเมื่อกี้อะไรนะสนทนาเนี่ย
<laughs> ไม่สนทนาครับ ใครชอบครับ ใครชอบครับ โอเค ช่างมันก่อนฮะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะวางเว็บดาวน์โหลด แล้วก็เว็บสมัคร เว็บ Texture Pack
ไปโป๊ไว้นะ เผื่อตรงนี้นะก็
<laughs> เว็บ Texture Pack นะฮะ Texture Pack แล้วก็
อยากจะดูนะก็
mod อะไรเรียบร้อยหมด ก็เดี๋ยวจะวางไว้ด้านล่างนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ